เมื่อแก๊งปลาบนฟ้าโดนแฟนคลับแกล้งเม้นปั่นประสาท 5555
พี่ปอนปีหน้าไปไหนมาคะ ปีหน้าเหรอครับ ปีหน้าไปไหนอ่ะ ปีหน้าก็ รอดูสไปเดอร์แมนสิ้นปีนี้ดีกว่า
นี่มาดีกว่าพรุ่งนี้ไปไหนมาคะอีอี ฮะ พรุ่งนี้ไปไหนมา มันต้องพรุ่งนี้ไปไหน ใช่ไหม
หลุยใช่ไหมคะใช่ครับตัวจริงเสียงจริงครับทำไมปลาหมึกไม่โกนหนวดไม่มีมีดโกนหนวดนะ ใช่พี่หลุยสักลายเสื้อเหมือนเสื้อจริงเลยครับขอบคุณมากครับอันนี้สักอยู่ที่ ร้านอย่างดีเลยนะครับต่างประเทศนะครับผม ป้าบอจริงๆ
พี่เนวอาบน้ำเป็นไงไม่ให้เปียก อ๋อ ไม่อาบจ้า ไม่อาบจ้า อะไรอ่ะ ขอจีเนียวหน่อย <laughs> ที่ถามเอาฮาวะครับ หรือต้องการอะไรจากผมหรือเปล่าครับ ขอพิกัดประตูค่ะ พิกัดประตูคืออะไรวะ อันนี้เล่นมุกอะไรกันไม่เข้าใจเลยอะ
ชอบเต็มกราฟเนี่ยแหละ เต็มกราฟเนี่ยแหละ safe house ของจริง